ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ท๊อฟฟี่ สามบาทห้าสิบ รุดเยี่ยม เล่าอาการล่าสุดโรเบิร์ตสายควัน รีบแข็งแรงเลย พี่ตูน Bodyslam อัดคลิปฝากถึง หลังจากทราบข่าวอาการป่วยของนักแสดงตลกชื่อดังอย่างโรเบิร์ตสายควัน ก็ทำให้ดารานักแสดงมากมาย เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม อย่างล่าสุดท๊อฟฟี่ศิวดลจันทเสวี หรือท๊อฟฟี่ สามบาทห้าสิบ ตลกและนักแสดงชื่อดัง ยังได้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจโรเบิร์ตสายควัน พร้อมกันนี้ ท๊อฟฟี่เองก็ได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวอีกว่า เดินเหินคล่องแคล่ว ลุกมาหาอะไรกินง่วนเลย ที่สำคัญมุกมาไม่ขาดสาย ไอคนมาเยี่ยมก็นั่งขำจนท้องแข็ง โคตรเฉียบเลยว่ะพี่ กำลังใจโคตรดี พรุ่งนี้ก็ทำงานได้แล้วแบบนี้ หายไวๆนะครับ พี่โรเบิร์ตสายควัน